กราบกราบกราบวันนี้วันที่2มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่33แล้วของการสวดมนต์ที่ข้าพเจ้านางกัจจนาตโรจิขอถวายถึงสดสาัทยาประสุทธาบาร,ริตัม,มต่างๆต่วไเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แะอาจาริยาบูชาแดกุบุอาจารย์ทั้งหลายข้จริงของข้าพเจ้าทรงทำมันมี็นจริจุดได้มีสมาธิจดจ่อในขลับพยัญชนะในบทสุดท้ายตอนนั่งโดยถึบทที่หนึ่งบทกาพระพัตนาตายอรหังสมาสมาธิภวาฐมกบาลต่างวิวาเทมิสปะฆาตบภวตันมารมารมสัมมิสปะเจนตบภวตันสัมวสัมสัมสัมมามิบทที่สองบุษบาปฤกษานรหัสสมาธิภวสุจังบทที่หนึ่งบทตัวกุเนสมาทานิบาลมิหิตสิสติบทที่สามในข้าพเจ้าทรงทำมันของข้าพะส้าตบบุชินมี Bodho Chunda, ini nol, तय जे बसो बबो นาทิมสนังยังุทโมสรนังวังนเจนะสจชนาโสติเมหสุปัาสังพังนสพะชนาสติเมสรัตาทิมสุงยังมสุนังวังอินเจนสัจะชนาสติเมหูุสัปพะวนที่เจ็ดสติรัตนะปานะ มาคาถาบทธานาเมตตาพุทธะสดุดะจิตตังธรรมะนาเมตตาพุทธะเปสุทธิสรางขงหนาเมตตาพุทธะสุสีรจิตีเยอทางนาเมตตาเจนตังาตนายาะหังธรรมะตมโมสิตวะทุวิเศษสัตังัญโยยะยุ่ดอุนาโยข่าววาสาวะาจงอันสมีอยามิเยเทเทนิทันเตกังวินาอรทิสุเรสามภวินาโรตัจจีเรนะ ปารุภตังคัมีระยานวิสัยังอาิถูกสัสสองเหหตันทีชัดอีวิชัญญรูปังโลก็มีเกิดตกาสันสรพภูมิอยนิังเอสันติทุติวิจิตงคุณายายานาเมอเยาชนะตยาสวิจุทัมปิสมุตตสนางมนุุทถภาษาสถานังปัญญาธิกา นะสามูสามูปุณณภูมังลูกค้าประมุจมุขสารนังขตานังอุชาระเหสปรมังผิุเชนัยยางนิพานสัติยุริยาญาปะอินสยะทั้งธมาอิเลสะมาราโสานาสิติยาจะสาทุคิหาทากุสะเรหุปัสสวันิยังนิหิจะปพิสารณังอะมานิยมีปัสสะมาติตังเทวดตหนังสารนังขตามหา เถติงทีวังกานัเนโในสมนสรรมะนาปุชิมาจาริสสะตังสุปัสสันนญติตาตถาโนปจาริยาสัทธารแตะจะปุญญยนตัชสุกะเธนะสุขีภาเวโมติเชนตัชจะสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจตธรรมาวีนายัมหปามานาภูโตโรภูตระพิสมโยนิโยโตสุโภชังตโสปันิสเจจายาอยามิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปัสสาทะกาโร ဝတ်ချိပတ်လို့ဝဆောနမက္ကာတစီခါတာရောက္ခချုပ်မဟောမလာဘောကိုဆိုအောင်မဘုထသောဆိုဘိမတော်မရစ္ဆပါစာမိနမချိယန္တုပပစ္စည်းခင်မညာနဉယံဘုသာဝိဒန္တနာစဉ်စနမှာမိရောက္ခဇနယန္တာဝိနာကကန်စာတန်တရာစာရိယသိတေခန္ဓသမန္တရာဘောဇောဝိနာသမင်းတော်သမေရှိယော 你要的全拿出拿出来给你看看我的新书包里面有什么有什么你要的全拿出来看看我的新书包里面有什么有什么我要的全拿出来看看我的新书包里面有什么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 才能够让我活得比较好一点 นะเตยัสสะเตยัสสิธะนตุตัมมะตรายาจะวินัสสะมินตุปะริกะปุสสะนะมอมะคาระถากะคะถานะมอมะราตะสะมะสะพุสะสะมะหิเตนะนะโมธัมมาสาสุปะขาตะเสวะเตนิทานะโมมะหาสังฆัสสาปิวิสุทธะเสระติติโนนะโมมาตะระระสะระตะนัยัสสะสาธุคะนะโมมะกาติตะสะสะสะวะธุยัสสะปินะมอมะคาระภาเวนะวิขาจาอรูปะวะนะมะคาระภาเวนะสุปะฏิหะโตสะปะตะนะมอมะราสะเจจินะวิทีทีหูเจตวาภะเสปะ บทสวดมหาสมัยสูนเหวะเมสุตังอิการสมัยยามขบวสกิสุวิหาลัธิกบุรุสมิงว่ามว่าะนนาิโกังะจะจมาติหิจบจกสติิภะานติฮสัจิจโรกัสตุิจะจิยปยาสันิปัสตระวันโวันตังอาสนาบิโกังตาอาโฮเตนัตุะัะโยานังเทมานังเสะโสอยากบกวาสกิสุวิหาลัทธิิโกตสมิงมาเนานังเขนสัจะมาติหิ iko <speaking in> sate xatabihio waa, ana xante xe xa xe xe luka tatu xe wata, yabuhina xani pe teta xanti pokopantang, xa sanayabi kusangata, yanwe nama yambi yena pakoba, tenu pasangkoma waa, kubasangkoma wita waa, aku pato xantike pe xe xe xa, daba xe yamati ato kota xe wata, xe xatabihio nama paula waa, wili xa xe misi tangwa paha pasari waa pasari tangwa, na xa xe misi waa uwe me beso kaka bato puro tapa tura hangso to kote bate bata poko bantang be bate to bae ga bantang tang so be bate bae ta te bata poko bato sante ke mangha lam hasi mangha sama yo papa na seming te baka sama kata kata mahai mang sama sama ya kaki ta ye ba abara shi ke sangkan te eso kobo bata poko bato ke mangha lam hasi ta tara pe kobo sama tang so te ta aso no so kama kang so ta ta shi ni ke he to ba in ta ni ara kanti ban te ta bata poko tham thi kye mangha thanga ba se chetoba kiyong chetoba ba rui khangyi thiyong phoj ma nei sa te tarante suthavi marwa ja ko mata sunda sutrona khate aro ko paraja ba ta bhagavata thon ki mangha na ba jiyage che pu sangna khata chen te kame sabje ubha bhumi pa ha jamel sangthe khang พิกเวทสก็สุอบนีิิตาหันติตะาังทัสนายบิคุสังขันยายิเเวทจิงติตมทานอันะหัตโสมาสมุทเจเมิโวันตานงิตาปรมายุเวเทวตาสนนี้พิาหิงสุงสดยิบใจไม่หัง

Hiroka menunggu sama nyata pemata tak sejak jadi tak suri kaparang. Nyata tak sama hita bersusi, hawa salju masa minyak menunggu sama nasa buta. Iba sentian apa nabi lapa iyo pencah sate jasa pemenek kebiru bata be. Tato mata jasa tak sabar kisah nuri nate tiba kaya bini nate bisa kebo. Eta tak apa makoro soto wapu sasa sasa senang ke sama tulah hoi yang sana senang. Tapi ke mata pun sasa sana sasa taring. Sasa nangi ke sasa sana menunggu mata sungai pe yang nata mata kulit sasa papu pahung. Nata sapa ngapi aja papa kita wana takum. มัต้อมันจะยุติถ้าว่ากันส่วนใหญ่แ

よく何度も言いなければと言ってもいいです。 মানিম সেইবোৰ চাচি চাওক নাথাকি মহাৰাচে চাচি তাপা চাপমা বাৰা যিমান যদি মানুহ মানে পাছত চাফ হ'ব মামা বৰ্তমান

মি চাহা তাৰ পাতি পত না চৰ কাচ নাই সেইটো পাবি না পথ পা খামিমান নাই থাক ন

रेमतो रेमतो 他他帮助他，来其他帮他们突他什么？他们珠他在他们不他他太过他他一直他他们还进他他才这他他被十他他另一他他们还是他那个他们那他他工业，他他不是他他可能他他是必他他那时他他就找他他不提他他同时他他事业，他时候他们比他他么忘他他们那他购买，他都忘记就是他，他忘记他他呢？你他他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 他就直接弄，我等一下把土地和土地上面的

Minsu etamang karbu temang, karbuatan ibatu catuti, kata nyu takalina tamang sawo anang etamang karbu temang, kanti jasowat sasa, samanen cat hasanang kalina tamasasa, etamang karbu temang, daboda pamal cari yaca, ria satsana sasana mi kana sasike ria cai tamang karbu temang, bosa saro kota e tangna kam bate aso ka wai sang kia mai tamang kar mo tamang sang ka tawa ta bada ma pari sa sa so tinga sang ti tin te sang mang kar mo tamang te yang ke jiwi tang ke tiba hubur orang masa kecil buah yang orang tanam benih tang dan orang sama kita takat dia naik tempe putih dan tanam benih tang dan asal cina tu betul pun tu yang wira kamera tanam benih tang ya tak sekerja sekerja sama hito nah tanam benih sama tikinci itu tanam benih tang dan asal cina

ini kayak bawa tuh minta gina bisa berudah hisan tanah bisa diraya saya mbak si bawa kita bisa kita tanam di tanah di nasi nasi sebuah timun tuh oleh sebab sama suan atau habis sih nang suyu ya saya nggak terlalu besar atau sana sapa susah nih cang นี่าวนาคราพนมโรสหัปรมนสิตังอภปสิตังการะตัศนุปัสสีตุโนมททิสิปสีสุเกตปุจสุปสิตังมิทังเตนะภะกบตตานะตาสตาอรหันตสัมมาสัมพุทเนาตตุมะเหโนสเวนะมาบรมาบะายะมาจิกรายะมาปติกัสสัมภาธนินมาสาคะเหตุมาอะนาเฮนมาคาบริปตะเกนมาทีตินิชานะขันติยมาอะวรูปมาสมโน ญาตุมิเหตัสนาวาชนียาทั้งอิเมธมะกสุไรเมธมะสัพพชัยเมธมาวินยูโหระหิตาอิเมธมาสัมมาสมาทินนาอิทายาทุกขยาสังวาตติยธาตุมิเหปัสสะเฮยธาตุยธาตุมิเหสนาวาชนียาทั้งอิเมธมะกุสุไรเมธมะนัมบชัยเมธมะวินยุปัสสะทัยเมธมาสมมาตาสัมมาทินนาเฮทายาสุขียาสังวาตติยธาตุมิเหปัตสัมมาชาวิหารเลยยธาติ ที่สิบห้าบสุปนิยสุรูปนิยติชีวประมัยยงรูปนิรัสนาสันสิตานยังพัมมรณีเปรคมาโนปัญญิกายราตัสขะวะหานิรูปนิยติชีวปะมัยยังรูปนิรตสนาสันติตานยังปัมามรีเปกมโนโุคหมีสังมัเหตุติโคเฆอนทะกายะนสังยมุวาจายาวุจเจตสัตตังตัสสะเปตัสาทุขขยหุนติยังชีวมโนปกะโรติบุญยังธรรมะวิรคติธรรมะจริงธรรมะสุจิโนสุขามาวะหาติเอสังสังโสธรรมะสุ จินเนนักขูคดีคดชนรรมาจดีโนสัพเพสังขาราตนิจติยธาปัญญาจะปัสสติฐานิมิตจิตคือกามโกวิสติยาสัพเพสังขาราตุขชาติยธาปัญญาจะปัสสติปานิจติจิตคือสัมมาโกวิสติยาสัพเพสัมมาณตาติยธาปัญญาจะปัสสติปานิจติสติคือสัมโกวิสติยนั้นจะพบปพสธรรมนับปะกษารูอันปัญญาข้าคำมีกัตุติยังกัตุทักกาเอตันสัญญาเมตสุวิตังขณะยาปะนากังวะหุง เบสันนังยันติปภารณีวาณีอะระมกุลเตจันิมาลสาภกยะติสตานีตังโคสันนังยิมังนิตังสันาโมตังยังะัมมามาคะปัสสัะตุครับอมจติโยจะปุธันจาธรรมจะสังขังจะสรณังัคโตจะตริอริยสัจานิสัมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขัาศาบมุตปาทังทุกขสัตจะอติกรรมอริยันจะอัตังยิ่กังทุกขุปะ สามคามินังเอตังโคสานันังเขมังอิตังสนมุตตมะอิตังสนมะคามาสะพารุขะมามดจติประศิษย์เบิส่วนพะศิก็รักคาถาตีตังนาบะขเมยานาปติกันเขนะคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที <have> ่ล yup ่วงไปแล้วและไม่ควรกังวลถึงที่ยังมาไม่ถึงจตีทำให้หนักหนังประจันะคะตังสิ่งใดที่ล่วงรู้ท้งสิ่งนั้นก็เป็นอนารตบไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยทำมาไต้ทัศน์วิปัสสติสองอย่างสองก็ปังตังวิปารามานิปุโเย บุคคลจะเห็นแจ้ทมาจุบันไม่เงีแเงไม่คอยท้นั้น้บุคคลนั้งจรินทำนั้นนั้นให้ผู้ว่กิจมาจับบางโกชัยารนังสุบเพทำวาเพียรเสนวันนี้แหละครู้จะรู้ความใจใบันพวกหนโอสังฆานเตนามหาเซนนมจุนาเพราะว่าความผดเพียกับมาช่วได้ผู้มีเสนาอย่างนั้นยังไม่มีแตราท้องารเอวังวิหาริมาตะเป็นกรน่ตาตั้ทตงต้งไปปเทการาโตตสันโตอจิกาเตมุนิตีตามมุนีผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกต บริสธิ์ไปพอสวัสดีนะพันธ์ชมวิเคราะห์นะพัฒนาว่าเร่องรามชุบราติงกันนาตีตาเรามีความเุ็เป็นธรรมดาจะดร่วมของความเก็แเป็นธรรมดามมเห็นเรื่องหนัตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจัร่มของควตานไม่ได้จะดน้ไม่เป็นไม่นาพาวบวีนาพาวบยจดไม่เพราะว่าจะต้องพักผ้ของราของจริญวใจทั้งสิ้นไปกรรมสกามีกมรายากรรมยกรมวัทุกมาิสรนะ มีกรรเป็นของตัมีกรเป็นผู้มีการเนดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พสยงกมังกลิสามิการะยานางวาบาบกังวาเัาจะทายาทาปวิสามีเราจะทำกรรมในไว้เป็นบุหรือเป็นบาเราจะเป็นทายาทว่าจะต้องได้รับขอของการมือไปเอวังอามีหิอภินงมาจะเวกกะคพังเราทั้งหลความพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเท่าน ิสบกวบสวดเทดตาุทธนะขะรขบัาเจนีขไปจะบัฒนาเจนีพี่ยาสุขัฒตาเจนีสุขบานรขไปบ้านนีนวยบตาจามีสับานามีบัทงสุิักมันตุสัมบัติสิิยาอนรรานสตาสีนรดาสัมบัติภาระพีโรตบันุขจันตตรตขขดะ ถาเป็นบ like ุตรรมีตาปัจกานังจะยังผ่ังอันนั้นจะเจริญนั้นเข้ามาในสัพพโสวันที่สิบเทวตาปฏิธานาคาถายาเทวตาสันติบริหารบุญเส้นนี้จะเป็น福德菩提กุศลกุศลถ้ามัทำเร่นัพุทวันตุพุชิตาจดจีนครูนเทียิหารมันต่อเรื่องราจมันเสนนบพุทธวันตุพุชิตาสรุมิการนั้ปฏิบัติสักการะหมาเทสนิขมติสุรัสัปปะบุตรสุขิตาพุทวันตุพุชิตาเยียมเช่นอันเชื่อสมมตว่า ทางเาตาอาถรพ์ปภัิฑจานียานิกันทั้งมดบอร่งปฏิจจเตแต่ไม่ทางสักการสังฆยังอาตุจีรังสัตังธัมดทัรมธหรืะปกรอสังโคหุสมัคาวาอาติจะริติยาอัมเหรอคาตุสตย์มอสเปเปิธั้มริโนวิริสัมยามาธรรมะอริยปวีติเตวัที่ยี่สิบเอรบสวดสภาพปัจจานะครัหาบุญญาท ธานิกาตัสยานัญญานีกาตานิเมเจดชะพักินโนหุสุปัพนันตามานะกายปิยาอนัวันตาจะไม่หังมาตาปิตาสิโยติถามิจตปิทาวาอันยิสตะเวรินนสตติถันตุโลกะจามิงเตมุมาจตุโยนิกาปัญเชกจุบุกอราสัสังตันระภาวาภเวยตังเยปิชาณมียานุโมทเตสิยังเยจิมังนภะชานันติเตวาเตสังนิเมสยุง ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาบัดนี้ได้แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำได้คุอส่วนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีเวลาและบรรดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นไว้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางได้มีเป็นการตั้งอยู่ในโลกกฎในภพสามเกิดใน,ในกำเนิดสี่มีขันห้นาได้หนึ่งได้ขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยได้ภพใหญ่สัตว์เาาได้รหล่าใดทร์ข้าสัตออรรมทาบความแห่งสมบูรณ์ของข้าพเจ้าโดายเทขางสัตว์เหล่านั้นมาาห เยัญญานางอนโมเหตุัวนั้นสัพเพสัต์จะทั้งต้เวลาสุขจิตวินเาะปัญญาปปปรตุเตสสะสุกิตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้ดาเขาสัตว์ทั้งปวงจะมีเวรอยู่เป็นทุกขเสมอเธอได้จนถึงทางอักษมเซนเธอาะว่ามันนีเขาสัตว์นร้นั้นจงสำเร็จเธอ ด้วยอนุภาพแห่งสัจธร์สิทนั้นทุกงความเพียรอนุสงฆ์การบูชาพระรัตนนายด้วยการสวดสาธธายมพระสุภพรปฏิพัธขรอนิข่าความสุขสุิจุมิกมก่ครอวข้าพเจ้าขอให้บูชาทุกภัยทั้งปวงขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอที่ได้ช่วเวลาทั้งหลายบทอนุโมทนาในการสวดสาจรรมรัตนมารอนิมม์อนุโมทนาและบทอนิพพานใหครอบครัวข้าพเจ้าด้วยพระถุมงคลพระกลิ่นคดีพินาศวันนี้ที่สมเด็จพระญาณสังวรบํารอบนี้เมื่อผ่านตลอดจนทุกถุมงคลทั้ I <laughs>